สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวพฤษภนะคะ ช่วง 1-15 ตุลาคมนี้นะคะ มาดูกันนะว่าความรักของชาวพฤษภค่ะ เป็นยังไงบ้าง ฝากขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามกันมาตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ แล้วก็สำหรับคอมเมนต์ที่ส่งมาเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มาดูกันนะคะว่าชาวพฤษภเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นนะคะ ชาวพฤษภคะเรามองเห็นว่าช่วงนี้คุณเก็บตัวเงียบเลยอะค่ะนะคะ เก็บตัวเงียบเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอะแอบคิดถึงใครบางคนอยู่คนที่ก่อนหน้านี้มันมีประเด็นคือหนึ่งแหละ อาจจะเป็นรักที่แบบรักๆเลิกๆไปๆมาๆนะคะรักที่มันยังไม่ลงตัวชัดเจนแล้วมันเกิดการ เปลี่ยนแปลงเรื่องราวประเด็นของคุณกับเขานะคะแต่กระทั่ง ยังไงเสียเราก็ยังมองเห็นตอนนี้ตัวคุณคิดถึงเขามาก คิดถึงมากไหมเราก็ยังมองว่าคุณคิดถึงเขามากแล้วคุณก็พยายามแบบว่า ไม่อยากจะคิดถึงอ่ะพยายามหลบหนีไปให้ไกลๆเพื่อว่าอยากจะลืมอดีตหรือแม้แต่อยากจะลืมกาลเวลาที่ผ่านมาค่ะนะคะในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาสองคนซึ่งเรามองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันจบกันมาแบบปุบปับฉับพลันด้วยนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันได้เปลี่ยนแปลงไปโดยที่คุณก็ไม่อาจเขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะเรียกวันเวลาเก่าๆย้อนคืนกลับมาได้แล้วนะคะเนี่ย คุณเริ่มรู้ชะตากรรมของตัวเองแล้วค่ะเราก็เลยมองว่า ตัวตอนนี้ตัวคุณต่อให้คุณคิดถึงเขามากขนาดไหนอ่ะแต่คุณจะยอมรับสภาพแล้วคุณอยากจะหยุดพักผ่อนอยากหลบเลียแผลใจอยากเก็บตัวเงียบอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวมาดูนะคะว่า เรื่องราวของเขามีอะไรบ้างนะคะโชคชะตาของเขาช่วงนี้ 1-15 นี้ค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะมาดูนะ เรามองว่าชาวพฤษภบางคนมีคู่ทางไกลนะ อาจจะ ต้องเรียกว่าอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายก็เป็นไปได้พ่อม่ายแม่ม่าย จริงหรือหลอกอันนั้นเรื่องอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่เรายังมองเห็นว่าก่อนตอนเนี้ย ประเด็นเลยก็คือความรู้สึกนึกคิดของเขาเนี่ยเขาก็ยังคงเก็บคุณไว้เหมือนกันยังคงไม่วางคุณน่ะแต่ด้วยความที่ไม่วางคุณนั้นน่ะ เขาคิดถึงคุณมากไหมแล้วก็มองว่าไม่ได้คิดอะไรมากมายนักเพียงแต่บางห้วงบางเวลาที่เขาคิดถึงคุณเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะสะสมกันมาละแล้วก็มันไม่ได้เกิดการเคลียร์เลยหรือแม้แต่กระทั่งว่าความรักของคุณกับเขาเนี่ยมันไม่สามารถไปต่อได้อะมันก็เลยเกิดการ คือไม่สามารถไปต่อได้ตรงนี้ก็เกิดเพราะว่ามันเป็นการที่ว่าคุณกับเขาเนี่ย อาจจะไม่ลงรอยกันนะคะในบางสิ่งบางอย่างในความคิดเห็นหรือแม้แต่ในเรื่องบางเรื่องนะคะที่เกิดขึ้นมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันหยุดชะงักอ่ะเรามองเห็นว่าเขาคิดมากด้วยนะคิดเยอะคิดมากคิดเยอะหน่อยๆแต่พยายามจะ เขาเรียกว่าพยายามจะฟื้นคืนสติอะค่ะตั้งสติให้ได้เท่านั้นเอง ตัดคุณได้ไหมอ่ะเราก็มองว่าเขาก็พยายามจะตัดใจจากคุณจริงๆนะ แต่ให้เขากลับมาหันมาง้อคุณไหมหันมาพูดคุยกับคุณไหมเราก็มองว่าเขาก็กำลังคิดอยู่สับสนอยู่ แต่เชื่อเถอะว่าแนวโน้มเราก็มองว่าเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะหันกลับมาง้อคุณนะคะเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างของคุณกับเขาอ่ะมันไม่สามารถกลับมาเป็นดังเดิมได้ละ มันจบกันมาแล้วอะค่ะนะคะเดี๋ยวมาดูว่าความในใจของชาวพฤษภกับเขามีอะไรให้กันบ้างนะคะ เขาบอกว่าตัวคุณเองอ่ะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณก็ไม่สามารถต้านทาน โชคชะตาได้นะคะการเวลามันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วตัวคุณก็ได้แต่ยอมรับสภาพแล้วก็ได้แต่ใช้แต่ความอดทนอดกลั้นของตัวเองที่ว่าจะ ลืมเขาให้ได้นะคะแล้วเราก็ยังมองเชื่อเหลือเกินว่าชาวพฤษภอยากจะเดินทางหนีไปไกลๆแล้วล่ะอยากจะหลบเลียแผลใจอยากจะทิ้งปัญหาภายในใจตรงนี้กองไว้ตรงนี้แล้วตัวเองอ่ะหนีไปไกลๆอะไรประมาณนั้นนะคะเพื่อที่ว่าจะทำใจยอมรับสภาพตัวเองทำใจยอมรับความเป็นไป ที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เกิดขึ้นมานะคะ เริ่มมองเห็นค่าชีวิตของตัวเองละ แต่ในใจของคุณเหรอเราก็ยังเขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าก็ยังคุณยังมีความหวังเล็กๆน้อยๆอ่ะนะคะยังมีความหวังภายในใจอ่ะเพราะว่าคุณ เขาเรียกว่าคุณเชื่อเหลือเกินว่าเขาอะคือคนที่คุณปรารถนาคนที่คุณรักด้วยนะคะแต่ถึงยังไงเสียไอ้ความหวังในใจเล็กๆน้อยๆอะของคุณอะมันกลายเป็นไม่เป็นผลนะคะกลายเป็นไม่เป็นผลแค่รู้ชะตากรรมของตัวเองเท่านั้นเองว่าคุณต้องยืนหยัดตัวเองให้ได้ต้องอดทนสู้กับชีวิตตัวเองนะคะ จากความล้มเหลวเรื่องความรักที่ผ่านมาในอดีตนะ มันยากแล้วค่ะทั้งที่ก่อนหน้านี้เรามองเห็นคุณกับเขารักกันดีแล้วตัวคุณก็ปรารถนาที่มีใจมอบความรักให้เขาอยู่ทุกวันนี้ด้วยมันก็เลยยากนิดนึงนะต่อให้คุณหนีไปยังไงใจของคุณก็ยังเอาเขาติดตามคุณไปด้วยล่ะนะคะทุกคนทุกแห่ง เดี๋ยวมาดูนะว่า ตัวเขาบ้างนะคะ ตัวคนคนนั้นของชาวพฤษภค่ะ เขาก็คิดแล้วล่ะว่าเขากับคุณมันไม่สามารถกลับคืนย้อนกลับมาได้อะปัญหาการไม่ลงรอยกันนะตรงนี้นะคะ มันก็เลยทำให้เขาไม่มีทางออกไม่มีทางเลือกจากสถานการณ์ตรงนี้รักคุณไหมก็ยังรักคุณยังมีใจปรารถนาเขาเรียกว่ายังมีใจปรารถนาที่สักวันหนึ่ง คุณจะเขาเรียกว่าอะไรคุณ อาจจะได้มีการเจอกันแค่นั้นเองนะคะแต่ทั้งนี้จะให้กลับมารักกันใหม่ไหมเราก็มองว่ามันยากนิดนึงตรงนี้เท่านั้นเองมันไม่เกิดอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วเขาก็พยายามใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ยอยู่ไปวันๆแล้วล่ะนะคะเก็บคุณไว้ลึกสุดใจอ่ะความปรารถนาดีความอะไรความรักที่ยังมีอ่ะก็ยังคงมอบให้คุณอยู่ยังรักคุณอยู่เพียงแต่จะให้กลับมาเป็นดังเดิมนั้นเรามองว่ามันยากนิดนึงเพราะเขาไม่ได้คิดจะหันมาสนใจใยดีไม่คิดจะหันมาง้อคุณเลยก่อนหน้านี้มันมีประเด็นเรื่องราวเลยก็คือหนึ่งละ มันอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่ว่า แอบโปรยเสน่ห์แอบบริหารเสน่ห์ก็เป็นไปได้นะตรงนี้ที่เกิดขึ้นน่ะแต่เรามองกลับมองเป็นว่ามันเป็นอะไรที่ว่าคุณกับเขามันไม่ลงรอยกันน่ะมันก็เลยปากเสียงกันขึ้นมานะคะ บางคนเจอคู่ทางไกลด้วยนะชาวพฤษภ เขามีความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วล่ะว่าต่อให้เขาไม่ลืมคุณยังไงเขาก็คงไม่ได้คิดจะหันมาง้อคุณน่ะเพราะว่ามันคงไปต่อยากนิดนึงนะคะ แค่รอวันเวลา รอวันเวลารักษาบาดแผลหัวใจของตัวเองเท่านั้นเองรอวันเวลาว่าสักวันเขาจะรื้อฟื้น คืนสติขึ้นมาได้รื้อฟื้นว่าจะไม่คิดจะจมปลักตรงนี้แต่ณวันนี้เหรอยังมองไม่เห็นทางออกนะคะ ยังมองไม่เห็นทางออกณตรงนั้น เดี๋ยวมาดูว่าแนวโน้มบ้างค่ะ15วันนี้ค่ะ ขอเก็บตรงนี้ก่อนนะ สรุปแนวโน้มของคุณน่ะต่อให้คุณหลบเลียรักษาบาดแผลใจจิตใจยังไงเนี่ยเราก็ยังมองเห็นว่าหัวใจของคุณน่ะ ก็ยังไม่วายวนเวียนที่จะ มาจมปลักอยู่ที่เดิมอยู่เลยนะคะคุณพยายามมูฟละแต่คุณมูฟไม่ไหวคุณก็วนเวียนกลับมาคิดถึงเขาเพราะว่าเขาคือคนที่เรามองว่าเขาคือคนที่คุณน่ะคิดว่าคุณจะอยู่ด้วยอ่ะคือคนที่คุณรักมากมายและปรารถนาคิดว่าคนนี้คือคู่ชีวิตของฉันแล้วอ่ะซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะเรามองว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้คือมันพังละ นะคะ มันพังละจริงๆมันพังทลายแบบที่ว่ามันไม่สามารถกู่กลับได้เลยใดๆทั้งสิ้นน่ะมันก็เลยมองว่าแนวโน้มตรงนี้มันก็เลยทำให้คุณน่ะอยู่ในห้วงสถานะที่ว่าคุณจำใจจมปลักอยู่กับตรงนี้เท่านั้นเองนะคะความคิดคุณยังวนเวียนอยู่เลยคุณยังอยากที่จะว่าให้ <coughs> มีเขาอยู่ในใจของคุณ ทั้งที่คุณก็รู้อยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะ โชคชะตา มันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะมันล้มคลืนลงมานะคะ ด้วยปากเสียงกันด้วยจริงๆล่ะด้วยปากเสียงด้วยแล้วด้วยความไม่ลงเอยกันแล้วมันก็เลยเป็นอะไรที่ว่า มันหมักหมมกันมาด้วยนะคะมันไม่ได้มีการแก้ไขใดๆทั้งสิ้นตัวเขาเองก็ไม่ได้แก้ไขปัญหาตรงนั้นตัวคุณเองก็ไม่ได้แก้ไขปัญหาตรงนั้นนะคะมันก็เลยกลายเป็นการว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็หยุดชะงักลงตรงนี้ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวมาดูฝั่งเขาบ้างนะคะ เรามองว่าทำไมตอนนี้เขากลับเลือกที่จะ ยอมรับสภาพตัวเอง บางทีเขาก็คิดสับสนนะว่าเขาจะกลับมาเคลียร์ปัญหาคาใจกับคุณดีไหมปัญหาที่ว่ามันสะสมมานานแล้วแล้วก็มันไม่ได้รับการเคลียร์เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็เป็นได้แต่ความคิดของเขาจริงๆนะคะเพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันเป็นอะไรที่มันคงยากสักนิดนึงมันคงไปต่อกันไม่ได้มันก็ได้แต่เป็นแค่ความคิดในใจลึกๆที่ว่าโอเคยังมีคนวนเวียนอยู่ในหัวใจของเขายังอยากที่จะเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้เจอกันเขาก็อยากจะเคลียร์ปัญหาตรงนั้นแต่ณปัจจุบันนี้15วันนี้เรายังมองไม่เห็นเลยนะคะบอกแค่นี้ล่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง พื้นฐานความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยคือต่างฝ่ายต่างอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่เอาการนะตัวเขาก็ย่ำแย่ไม่ต่างกับคุณตัวคุณก็ย่ำแย่เรามองว่าตัวคุณอาจจะย่ำแย่มากกว่าเขาด้วยซ้ำเพราะเขาพยายาม move on ละเพราะพยายามอยู่ได้ด้วยตัวเองละเพียงแต่บางครั้งเขาอาจจะสับสนนิดนึงนะคะสับสนในทิศทางที่ว่า จะกลับมาเคลียร์คุณดีไหมนะคะแต่พอคิดไปคิดมาสรุปสุดท้ายแล้วเราก็มองว่า เขาไม่ได้คิดจะมาเคลียร์อะไรใดๆกับคุณทั้งสิ้นเลยทิ้งปัญหานั้นอะ ค้างไว้นะคะเท่านั้น เดี๋ยวมันดูนะคะแนะนำอะไรคุณบ้างชาวพฤษภค่ะ คุณก็แค่รอคอยโอกาสรอคอยความหวังกับชีวิตไปวันๆนะคะว่า คุณก็พยายามจะสนุกกับงานหรือแม้แต่พยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองหรือแม้แต่ว่า อยากมีงานเข้ามาเยอะๆเพื่อให้คุณน่ะลืมเขานะคะแต่ณตรงนี้ปัจจุบันเลย ด้วยความคิดของคุณแล้วอะไรก็ตามทีเถอะคุณก็ยังคงปักใจรักเขาอะนะคะพอใจที่จะเอาตัวเองไปยึดติดกับไอ้ความล้มเหลวกับความรักยึดติดกับความเศร้าหมองอารมณ์เศร้าหมองของคุณนะคะโดยที่คุณไม่คิดจะขยับเขยื้อน ว่า เรามองว่าโดยที่คุณไม่ได้คิดขยับเขยื้อนว่าจะลองเปลี่ยนแปลงตัวเองอะเรามองว่าคุณยังจมปลักอยู่ที่เดิมอยู่เลยอะค่ะนะคะคุณยังรักใหม่มีเข้ามาไหมเราก็ยังมองเห็นว่า คุณไม่ได้สนใจใยดีใครเลยณปัจจุบันนี้เราเห็นแต่ว่าตัวคุณเท่านั้นเองแค่รอคอยโอกาสรอคอยความหวังว่าสักวันหนึ่ง เขาจะมีโอกาสกลับเข้ามาหาคุณนะแล้วเราก็เชื่ออย่างหนึ่งว่า ถ้าวันหนึ่งที่เขาพอจะคิดได้บ้าง เขาก็คงนะคะเขาก็คงหรือแม้แต่ตัวคุณนั่นแหละนะคะเราก็น่าจะบอกว่าน่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมบ้างยอมที่จะกลับมาเจรจาหรือสะสางปัญหาหัวใจที่มันหมักหมมแล้วก็ไม่ได้มีการรับการแก้ไขใดๆทั้งสิ้นไม่ได้มีการเคลียร์กันตรงนี้นะอาจจะเป็นฝ่ายตัวคุณเองก็เป็นไปได้ที่ว่าอยากจะคิดอยากจะกลับเข้าไปกลับติดต่อพูดคุยสื่อสารหรือพูดคุยกับเขาอีกสักครั้งหนึ่งเคลียร์ปัญหาที่มันค้างคาใจกันอยู่นะคะ มันเป็นแค่ความหวังจริงๆคุณ เป็นแค่ความหวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะกลับไปอ่ะ เราก็ยังมองไม่เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างต่อให้คุณกลับไปอ่ะ คงสภาพมันเป็นดังเดิมไหมเราก็มองว่ามันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆแหละ ยังมองไม่เห็นนะยังมองไม่เห็นว่าจะได้มาคุยมาเคลียร์หัวใจซึ่งกันและกันเลย ตัวเขามุฟแล้วนะ นิ่งละเริ่มหยุดนิ่งละเพราะเขารู้การเปลี่ยนแปลงละแต่ตัวคุณน่ะเราอย่างที่บอกแหละ คุณยังปรารถนาที่จะเอาเขาเป็นคู่ของคุณอยู่เลยอะแล้วก็ไม่ รอการกลับมาของเขาแต่เพียงผู้เดียวอะคุณไม่ได้มูฟไปไหนเลยอะค่ะนะคะ เราก็เอาใจช่วยอยากให้ <coughs> ความรักคู่ไหนที่มีปัญหากันถ้ามีโอกาส มาคุยมาเคลียร์ใจกันได้เราก็มองว่า น่าจะลงยอมกันบ้างนะคะ การถือทิฐิการถือมั่นไม่ได้เอาชนะอะไรเลย มีแต่พ่ายทั้งคู่ เดี๋ยวมาดูคนโสดบ้างค่ะ คนโสดคะเรามองเห็นว่าสภาวะของหัวใจของคุณจริงๆแล้วคุณปิดกั้นตัวเองเลยนะเนี่ยนะคะ คุณปิดกั้นตัวเองเลยอะ่ะเพราะคุณปรารถนาที่จะ เขาเรียกว่า ปรารถนาที่จะกลับไปมีความสุขแบบเดิมดั้งเดิมอะไรได้เนี่ย แล้วมันจะมีไหมอ่ะในโลกแห่งความจริงมันไม่มีเลยอะค่ะนะคะในโลกแห่งความจริงหรือแม้แต่บางคนปรารถนาที่ว่ารอคอยสักวันหนึ่งจะมีใครเข้ามาเป็นคู่ชีวิต อะไรก็แล้วแต่เพื่อให้คุณลืมจากหลุดออกจากสถานการณ์ที่ว่ามันย่ำแย่ที่ว่ามันไม่มีทางเลือกไม่มีทางออกแล้วก็ไม่มีที่พึ่งทางใจเนี่ย เรามองว่ามันไม่ใช่โอกาสตรงนี้อ่ะโอกาสตรงนี้ มันยากหน่อยนึงอ่ะมันยากนิดนึงนะคะ ความหวังการรอคอยของคุณมันดูช่าง เหนื่อยเราต้องมองว่าเหนื่อยดีกว่า มองว่าเหนื่อยแล้วก็ คนโสดชาวพฤษภเรามองเห็นบางคนท้อ แบบชนิดที่ว่าคุณไม่มี ที่พึ่งทางใจเลยอะนะคะ มันก็เลยดูแบบ ดูแบบ ยากหน่อยๆที่ว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตคุณไหมบางทีการที่มีใครเข้ามาในชีวิตของคนเราสักคนหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่ว่าการที่คุณเก็บตัวเงียบแล้วอยู่ดีคนเขาจะเดินเข้ามาหาคุณนะคะบางทีคุณต้องออกสังคมบ้างอย่าเก็บตัวเงียบนะเรามองเห็นคุณเก็บตัวเงียบปิดกั้นตัวเองอะ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองซะส่วนใหญ่เลยนะ เนี่ยตรงเนี้ยค่ะ ด้วยความที่คุณปรารถนารอคอยใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้นเอง หรือแม้แต่ว่าคนโสดคุณเคยมีคู่รักมาแล้วเนี่ย แล้วมันมีประเด็นเรื่องคนอื่นด้วยแล้วเนี่ยมันก็ยิ่งยากใหญ่เลยนะคะ เป็นห่วงเวลาที่คุณพยายามลืมมากกว่าพยายามอยากหนีปัญหาตัวเองมากกว่าแต่มันหนีไม่ได้อะยิ่งคุณเก็บตัวเงียบนานเท่าไหร่เนี่ยปัญหามันก็ยังคงสภาพเดิมนะคะ ออกสู่โลกภายนอกบ้างออกสู่สังคมบ้างอาจจะได้เจอมิตรภาพใหม่ๆนะแต่เรามองว่าใจคุณถอดแล้วอะ ใจคุณจบแล้วจริงๆนะคะใจคุณอะคุณเอาหัวใจของคุณตายไปกับคนเก่าคนเดิมของคุณแล้วอะ ไม่เปิดหัวใจยอมรับใครเลยอะ ดูซิมีใครไหม วายคุณรอคอยแต่คนเดิมของคุณเพื่อกลับมาพูดคุยเจรจาตกลงกันเท่านั้นเอง ที่มองเห็น หรือแม้แต่กระทั่งว่า จะมีใครใหม่เข้ามาหรอ ยากหน่อยนึงอะ ที่จะมาทลายกำแพงหัวใจของคุณที่ว่าคุณปิดกั้นหัวใจปิดกั้นตัวเองรอบด้านเลยอะตรงเนี้ยนะคะอารมณ์คุณยังเศร้าหมองยังคงเจ็บปวดอยู่เลยเดี๋ยวมาดูนะ อย่างเช่นที่บอกนะคะ เราปิดกั้นตัวเองเราก็คงไม่ได้เจอใครใหม่อ่ะต่อให้เราจมปลักจมทุกข์อยู่กับที่เดิมกับสิ่งเดิมๆกับความรู้สึกร้าวฉานเดิมๆเนี่ย ชีวิตคุณแล้วเมื่อไหร่จะเจอความสุขอันนี้เราเป็นคำแนะนำของเรานะ เนี่ยมีใครไหมมีนะเนี่ยเรามองว่ามีอ่ะยังไงก็ต้องมีความรักอยู่แล้วอ่ะคุณอาจจะได้เจอคนทางไกลก็เป็นไปได้แล้วอาจจะไปได้เจอเป็น ทั้งหนุ่มทั้งผู้ใหญ่ด้วยเอาอย่างนี้ดีกว่าความรักเจอใครเจอธาตุดินเจอธาตุน้ำนะคะ รักไหมอ่ะไม่เลือกเลยอะค่ะเจอคนเข้ามาค่ะแต่ไม่ยอมเลือกเลยประเด็นก็คือรอคอยข่าวสารใครบางคนคนเดิมของคุณเท่านั้นเองคนที่ เป็นอดีตที่อยู่ในใจลึกๆของคุณอ่ะคุณคิดถึงแต่เรื่องความหลังครั้งเก่าจริงนะมีคนเข้ามานะคะ ธาตุดินธาตุน้ำเป็นคนทางไกลด้วยแหละไม่ใช่คนใกล้อ่ะ บางคนได้เจอชาวต่างชาติเลยอะค่ะ อาจจะเจอคู่จากคนทางไกลจากการเดินทางก็เป็นไปได้นะตรงนี้นะ โอเคเจอรักครั้งใหม่จริงๆโอเคนะชาวพฤษภคนโสดบอกนิดนึง เตือนหน่อยก็ได้นะคะอยากเดินทางพักผ่อนจิตใจอยากหลบหนีอยาก รักษาบาดแผลหัวใจของตัวเองเนี่ยคุณเดินทางได้นะคะถ้าการเดินทางนี้มันอาจจะทำให้คุณเจอ ค้นพบความสุขก็ได้ ค้นพบมิตรภาพใหม่ๆก็ได้ที่เข้ามาหาคุณนะคะเราอย่างน้อยที่มองเห็นเข้ามามีแน่ๆเป็นคนทางไกลที่แน่ๆแล้วก็ด้วยหนึ่งธาตุน้ำธาตุดินเป็นรักครั้งใหม่แล้วก็เป็นรักที่ดี เปิดโอกาสให้หัวใจตัวเองบ้างค่ะจมปลักกับสิ่งเดิมๆอ่ะ แล้วถ้าสิ่งเดิมๆเขาไม่ได้มอบความสุขให้เราเนี่ย เราเปิดโอกาสนิดนึงกับหัวใจของตัวเอง ให้โอกาสกับหัวใจของตัวเองอีกสักครั้งนะคะ เราเคยเจ็บมาแล้วนี่ เราเคยผ่านชีวิตล้มเหลวมาละ เปิดโอกาสให้หัวใจของตัวเองสักครั้งมันก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งนะ ไม่ได้รักก็คุยเป็นมิตรภาพดีๆก็ได้คลิปนี้ของชาวพฤษภก็น่าจะมีเพียงเท่านี้คลิปต่อไปก็น่าจะเป็นความรักธาตุดินนะคะคลิปนี้ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ